เฮฮาพวกเรามาช่วยกันส่งเสียงเป็นสำเนียงเสียงสัตว์ร้องเราต่างก็ให้ทำนองเราส่งเสียงร้องให้พร้อมกันติดต่างว่าฉันเป็นลิง ลิงมันร้องยังไง เออคือคือคือ ถ้าถ้าสิหากินน้ำกันได้ละ อ่าทีนี้เวลาคุณครูสอนเด็กใช่ไหมอ่าเป็นแมวเป็นลิงเป็นหมูไปเด้อเป็นหมาไปเด้อเป็นส่งเสียงเลยนะ ติดต่างว่าฉันเป็นมดเป็นว่า ที่ให้เด็กหน่อยห้องว่าจังได คุณครูก็กรุณาสัตว์ที่มันมีเสียงชัดๆเลยค่ะคุณครู ติดต่างว่าฉันเป็นงูเป็นว่า มันก็ว่างูมันร้องห้องห้อง งูเห่าแหละครู เพราะฉะนั้นครูจะให้เด็กสมมุติสัตว์ครูต้องมีสัตว์ที่มันมีชื่อเสียง มีเสียงร้องร้องชัดเจนเด้อ ให้ลองเพลงให้เด็กหน่อยฟังอยู่ เดี๋ยวเปิดได้ที่ดีสูเบิงสูสู ยาเก่งครูกำลังเก่งเลข วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกวันเห็นจัก เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้น เย็นนั่งเศร้าโอ้ยคู่แบบนี้ คนว่านาซื้อแล้วคนเสียดายเขาเลย เอาหนาสิกราบสุดว่ะ ตอนเด็กนอนครูต้องร้องเพลงให้เด็กฟังนะ เพลงอยากกับเพลงกล่อมนอนจะเลยอย่าบอกผัวเอาเด้อมันสินอนจะ อย่ามาถามว่าเพลงอย่าง ถ้าสิว่าเป็นไก่ไก่แถววัดปากชุ่มก็แบบอันนี้นอน อีกคนหนึ่งบ้านอะไร แถมใต้ แถมใต้อ่างนี้น้อยกลุ่มเดียวกัน ที่ว่าร่วมหัว ตอนเด็กนอนร้องเพลงก็กล่อมเด็กสิคะสิเราอย่าบอกหัวเอาเด้อนอนเสียเข้าอยู่นี่ลุกขึ้นยาวเนี่ย นอนซะแม่เด้อลับตาซะแม่เด้อ นอนอุภาสองว่าแม่เจ้าตำนอนอุไม่สองฟองพอเจ้าสารนอนซะแม่เด้อลับตาซะแม่เด้อเจ้าอย่าให้นอนนอนเจ้าอย่าหอนเร็วเร็วคันเจ้าหิวให้นอนถ่าลับตาอย่าเป่าตื่นแม่สิขึ้นโคกคอยเก็บผักหวานมาแลกเขาเอาน้องไม้แลกเขาเพิ่น ถามเขาหลอกจงนี่พวกกูหลับเลย โอ้ถามเขาบอกเป็นผู้เขาเป็นหมอรับไปแล้ว
เสียงเสียงครูมันบ่คือเสียงท่าน สนเด้ค่ะ
เดี๋ยวไปยังไหนสั่น
เด็กน้อย
เพิ่นสิสอนเพลงเด็กน้อยแต่ละอันเพิ่นก็ยังไปเบิ่งอันขี้นะบางคน ไปเบิ่งอันนั้นมันก็บ่คือเสียงต้นฉบับนะ ร้องเพลงว่า เพลงอะไรนะ เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นน้ำนองน่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาหน้าไว้เดี๋ยวพูด เช้าวันหนึ่ง มันกับเพี้ยนแมันบ่อ่าสิให้เด็กหน่อยตบมือก็บ่เข้าจังหวะเลย ตีตาว่าฉันเป็นแมวแมวมาร้องยังไงมันลงวักลงก่อนวักตีตา เพราะฉะนั้นเตรียมให้พร้อมซ้อมให้ดีถ้าไม่แม่นเดี๋ยวหลอกให้เด็กหน่อยตาหัวขวน
ตีแล้วก็ปัญหา
อ่าถ้ากล่อมเด็กถ้าเธอร้องแบบสนศิริไทยร้องเป็นนอนสาลารับตาแม่สีกลอม เธอร้องไม่เป็นใช่ไหมเธอก็ร้องว่าแสงเรืองเรืองที่ส่องประเทือง
โอ้ ย
ว่าได้อีก เปลวเทียนต้านลมโหมกระหน่ำ ว่าได้อีก เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอารามบ่เคยฟังอีก ร้องก็ได้
มันเสียง
โต๊ะโต๊ะดนตรีไม่ได้เข้าก่อน กินข้าวละยังกำลังเฮ็ดหยังน้อย ได้อยู่บ่ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้ว ตอนเด็กนอนต้องเอาเพลงที่มันสงบสงบให้มันนะฉันมีนามว่าฮิโนกิ พี่หน่อยก็ถึงน้ำ โอเคเนาะเข้าใจละ
การวัดค่ะการวัด
พอฮิโนกิมันวะ เดี๋ยวมาฝากที่เราให้ฟังให้จบ ฟังก่อนมันสิว่าได้เรื่องหา ฟังก่อนมาเบาเรื่องหัวเรื่องมวนซื้อตาใสบอกกล่อง ปันหันเข้ามาทักษะการคำนวณใส ทักษะการใช้ตัวเลขใช่ไหมให้เขานับไป นั่นนกบินมาลิบลิบตอบ
นกกระจิบ
เอามือขึ้นในท่านเบิ่งเอาไหมยกมือขึ้น กระสองมือเนี่ยโอ้ ประสาทที่